สวัสดีครับ ครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง ชายเบลไทยหนองคายนะครับ คลิปนี้มาแบบฟ้าวๆแน่นะครับ เพราะว่า มาเห็นแบบ บ่ได้ตั้งใจครับ เห็นต้นไม้ชนิดหนึ่งนะครับบ่รู้ว่าอยู่ในคลิปเห็นชัดเจนบ่นะครับ มีใบคล้ายๆใบบักฮุ่งบ้านเฮานะครับ หรือว่าคล้ายๆใบมันอิหยังสักอย่างนะครับ แต่ว่าที่เห็นนี่คือ เขาเอิ้นว่า ฝิ่นต้นนะครับ ฝิ่นต้นนะครับ นี่เดี๋ยวเบิ่งชัดๆนะครับกำลังออกดอกกันเลยนะครับ ฝิ่นต้นหรือว่าต้นฝิ่นแล้วแต่สิเอิ้นครับ มีหลายชื่อ ชื่อ บางพื้นที่อาจสิเอิ้น มะละกอฝรั่งนะครับ แล้วก็ เอิ้นว่า มะหุ่งแดง นะครับ หรือว่าสิเอิ้นว่า ต้น ทิงเจอนะครับ แล้วก็มีอีกหลายชื่อครับ ซึ่งเป็น มีสรรพคุณทางยานะครับ ช่วยหลายๆอย่างนะครับ ที่เอามาเว้าให้ฟังก็คือว่า ผมก็เคยมีความสงสัยอยู่ว่าเห็นต้นไม้ชนิดนี้ เอ๊ะ มันเป็นต้นอิหยังสักอย่างนะครับ ก็เลยเข้าไปหาใน อินเทอร์เน็ตครับสำหรับผู้ใดที่อยากจะ รู้รายละเอียดเพิ่มเติมนะครับสรรพคุณต่างๆของต้นฝิ่นหรือว่าฝิ่นต้นนะครับ ก็เข้าไปหาเบิ่งในอินเทอร์เน็ตเพิ่มเติมเอาก็แล้วกันครับ เอาลักษณะของมันมาฝากซื่อๆนะครับอ่ะมีแค่นี้แหละครับ นี่คือฝิ่นต้นแล้วก็ ดอกและใบ และผลของมันครับเป็นแบบนี้นะครับเบิ่งเลย